เริ่มยัง
เริ่ม
ยกไม่ขึ้นจริงๆ
พระธาตุพระต้นไม้เด้อ เอาลงไปแล้วขอให้เด้อมาไม่เด้อเด้อ มาทางไหนมาไปทางไหน มาไม่ทางไหน เอามาเอามุมนี้เด้อมาทางไหนเด้อ
เลขหนึ่ง แสดงว่า ดวงดี เสี่ยงเซียมซีในรอบหลายสิบปีได้เลขหนึ่งอยู่ที่ไหนไหนสมุด เซียมซีได้เลขหนึ่ง เลขหนึ่ง เลขหนึ่งตรงนี้ใช่ไหม ใบที่หนึ่งว่าสมอารมณ์คิด ความในจิตจะสำเร็จเสร็จเหมือนหมาย จะปราศจากทุกข์ เพิ่มเสริมกายเสริม กายดังคำพยากรณ์แต่ช้าหน่อย ขึ้นช้าก้ามัน มันก็มีทุกใบ แต่ช้าหน่อยขึ้นเท้าก้าวบันได ทีละขั้นขึ้นไปไม่หยุดหย่อน ทางเรียบราบ ท่ารถ จรถึงยอดสุขสโมสรสวัสดี อันทุกโศกโรคภัยจะหายหมด ดังทรงกฎ จันงามหลาม ถามหาลาภได้สมฤดีปี ถามทุกนี้ พี่น้องต้องพบกัน ถามเนื้อคู่ชู้ ร่วมพิลมรัก ว่าดีนักสุขปีมเกษมสัน แต่ช้าหน่อยได้ชมสมใจครับ สุขประพันธ์คำชาย อภิปรายเอ่ยโต้ของท่านเกษตรนะ